มาเบิ่งรถเทรลเลอร์ครับนี่ รถเทรลเลอร์ ลากครับเทรลเลอร์ลากก็เอิ้น ไปหารถเทรลเลอร์ลากรถเกี่ยวรถ ไถรถ นี่นะครับรถไถรถแมคโครน้อยครับ เหล็กล่างหน้าซีครับ เหล็กล่างหน้าซี เหล็กยังสดๆเลยครับใหม่ๆครับ บ่มีเป็นสนิม แค่สีก็ว่างามครับนี่เหล็กบ่มีผุครับ ปูพื้นเต็มด้วย เหล็กอิหยังเขาเอิ้นเหล็กตีนกาเหล็กตีนนกครับนี่ ปูเต็มครับนี่ กว้างอยู่2 เมตรครับ ถือว่ากว้างพอสมควรครับกว้างอยู่2 เมตรยาวก็ประมาณ3 เมตร 70ครับ มีลูกหมากครับนี่ เดี๋ยวพาเบิ่งข้างล่าง มีเพลาใหญ่ๆครับนี่ เพลาใหญ่ๆนี่ครับเบิ่งเพลา ดุมล้อรถยนต์ พื้นยัง สดครับบ่มีผุครับนี่31,000 บาทครับ ส่งได้ไม่เกิน200 กิโลครับส่งได้ ยางยัง ไม่ครับยางยังแจ่มๆครับใส่ได้อีกโดน สิมียางหัวอยู่เส้นหนึ่งครับเดี๋ยวปะให้ นี่เบิ่งขาค้ำบันไดครับขึ้น ก้อนขึ้นโซ่ใหม่ๆครับ ผู้ใดสนใจครับติดต่อกิ่งกลางมาได้ 31,000 บาท ส่งได้ครับบ่เกิน200 กิโล มีขาค้ำพร้อม เบิ่งจากข้างหลังครับ <coughs> เบิ่งปืนครับนี่ เบิ่งเหล็กแป๊บ ว่างด้วยเหล็กล่างครับประกบด้วยเหล็กล่าง แข็งแรงครับก็ต้องห่วง พื้นยังดีๆครับบ่มีผุครับ ยางก็ยังแจ่มๆเลยยาง หนาซีครับเหล็กหนาซี มีขาขับขึ้นบ่ต้องยัน รถขนรถไถครับ ได้สบาย เพราะว่ากว้าง 2 เมตรครับ ขนรถไถ รถเกี่ยว รถแมคโครน้อยครับ ได้หมดครับ กว้าง 2 เมตร ขึ้นได้ครับ นี่เบิ่งบังโคลน บังโคลนเหล็กแป๊บเฮ็ด เหล็กค้ำบังโคลนนี่เอาเหล็กป่องอ้อยเฮ็ดเลยครับ แข็งแรงขนาดครับ บ่ต้องย้าน นี่เบิ่งบังโคลนครับ บังโคลนปูเต็มครับ ปูปิดมาเลยนะ บ่มีการเว้นช่องว่างครับ ตั้งแต่เหล็กตีนไก่นี่ก็หลายบาทแล้วครับนี่ นี่ปูเต็มครับ บังโคลนเหล็กแป๊บ บังโคลนเหล็กแป๊บครับ บ่มีการว่าวางเหล็กแผ่นซื่อๆครับ เอาเหล็กแป๊บเป็นโครงครับ โครงบังโคลนแข็งแรงครับ ค้ำด้วยเหล็กป่องอ้อย นี่เดินด้วยเหล็กหน้าสี่ครับ สีสันอาจสิบ่งาม แต่ว่าเหล็กแข็งแรงครับนี่ เหล็กบ่มีผุครับ ขึ้นไปเลยครับ 3 ตันกว่า 4 ตันสบายสบายครับ โครงสร้างแข็งแรงครับ ผู้ใดสนใจครับ ติดต่อมาเลย 31,000 บาท ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ